รายงานขอรับการประเมิน ครูดีมีคุณธรรม เพื่อรับรางวัลเกียรติบัตร เนื่องในโอกาสวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2566 นางสาว Kingkarn Saowalak ผู้อำนวยการโรงเรียนเบทาโกรวิทยา องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณธรรม การปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยในปี 2565 ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมวิถีพุทธ นำนักเรียนไปวัดทุกวันพระ โดยร่วมกับคณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน กิจกรรมทำบุญตักบาตรวันมาฆบูชา กิจกรรมส่งเสริมการสอบนักธรรมของนักเรียน กิจกรรมถวายเทียนพรรษา กิจกรรมค่ายธรรมศึกษาสำหรับนักเรียน และกิจกรรมสอนธรรมะ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี วัดคลองตะลอง และวัดบันไดม้า การปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรม 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบงานบริหารทั้ง 4 ฝ่าย ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ดำเนินงานตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล 3. กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความถูกต้อง รับผิดชอบ และยอมรับต่อผลการกระทำของตนเอง อธิบายสิ่งที่ตนปฏิบัติได้อย่างมีเหตุผล และชอบธรรม เพื่อรักษาประโยชน์ของทางราชการ และประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ 4. มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น การร่วมทำความสะอาดลานวัด เก็บขยะกับชุมชน โดยอุทิศเวลาทั้งในและนอกเวลาราชการ 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ที่สะท้อนถึงคุณภาพผู้เรียนและคุณภาพการศึกษา มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โดยมีการวางแผน กำหนดเป้าหมาย ติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงาน และปรับปรุงพัฒนาประสิทธิภาพและผลงานอย่างต่อเนื่อง 6. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม โดยยึดหลักของพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีจริยธรรมต่อผู้ร่วมงาน เสียสละ ข้าพเจ้าได้นำหลักธรรมของศาสนามาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยใช้หลักธรรม พรหมวิหารสี่ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ น้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักคำสอนทางศาสนา และจรรยาบรรณวิชาชีพครูมาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ 8. เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามต่อผู้อื่น ส่งเสริมโอกาสด้านการศึกษาให้แก่ผู้เรียนอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ปฏิบัติตนตามด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่ 1 จรรยาบรรณต่อตนเอง ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ ด้านที่ 2 จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ที่ 3 จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ข้าพเจ้ามีความรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงาม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งกาย วาจา ใจ อารมณ์ และสังคม ให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค ด้านที่ 4 จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบอาชีพ ข้าพเจ้าช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการบริหารเพื่อให้เกิดการพัฒนาทุกด้านต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ด้านที่ 5 จรรยาบรรณต่อสังคม ข้าพเจ้าพึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาสิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข องค์ประกอบที่ 2 ผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับด้านคุณธรรม 1. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว 2. รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข 3. รางวัลผู้พัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดี มาเป็นกำลังบ้านเมือง กล่าวคือให้ความเก่งเป็นปัจจัยและพลังสำหรับการสร้างสรรค์ ให้ความดีเป็นปัจจัยและพลังประคับประคองหนุนนำความเก่ง ให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ควร กระบวนการที่ใช้ในการดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ตามโครงการนี้ใช้ MMP SBM Model สร้างคนดีสู่สังคม เป็นเทคนิคที่ใช้ในการบริหารงานเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม โดยได้พัฒนาจากหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีกระบวนการผลิตนวัตกรรม ขั้นตอนการดำเนินงานโดยใช้กระบวนการ PDCA หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินงานได้แก่ 1. หลักธรรมที่ใช้ในการครองตน ฆราวาสธรรม 4 2. หลักการที่ใช้ในการครองคน พรหมวิหาร 4 3. หลักธรรมที่ใช้ในการครองงาน อิทธิบาท 4 ประโยชน์ต่อวงการศึกษา 1. โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหาร คือนวัตกรรม MMP SBM โมเดลสร้างคนดีสู่สังคม 2. นักเรียนมีคุณธรรมตามคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน